คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันว่าในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับอ้าวล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบหก มิถุนาจนถึง สิบห้า กรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังครับไพ่หกถ้วยจะพูดถึงการงานในช่วงนี้นะครับดูจะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายมีเรื่องที่อาจจะต้องจัดการหลายๆอย่างหรือบางปัญหาที่มันผ่านไปแล้วเราจัดการไปแล้วมันจะย้อนกลับมาเป็นปัญหาให้เราอีกในเรื่องงานนะครับบางคนมีเกณฑ์ต้องกลับไปแก้ไขงานเก่าแก้ไขความผิดพลาดบางอย่างที่ผ่านมาแล้วก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่สองเหรียญนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องวางแผนให้รอบคอบรัดกุมครับระวังในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารหรือเอกสารสัญญาต่างๆนะครับรวมถึงมีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจและจะต้องตัดสินใจให้ดีตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าตัดสินใจโดยขาดการกลั่นกรองข้อมูลอย่างมีสตินะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายในเรื่องงานถ้าคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้คนเกิดวันพุธกลางวันมีไพ่ที่ดีอย่างไพ่ ผู้รับใช้แห่งคาถาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงหลังฝนซาฟ้าใสจะมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ถ้าผ่านอุปสรรคปัญหาในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ไปได้จะได้เห็นอะไรดีๆในเรื่องงานนะครับจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาและจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการต้องสะสางปัญหา ในเรื่องขององค์กรหรือว่าธุรกิจที่คุณนั้นทำอยู่นะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องตัดสินใจบางอย่างให้เด็ดขาดปัญหาบางอย่างที่เคยเลื้อรังต้องจัดการต้องแก้ไขให้ได้ไม่อย่างนั้นในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้คุณจะไม่สามารถพบกับการเริ่มต้นที่ดีได้นั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณจัดการปัญหาที่มันเลื้อรังมานานได้นะครับในธุรกิจในองค์กรที่คุณนั้นทำอยู่คุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะฉะนั้นในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ ตัดสินใจ อย่างมีสติรอบคอบรัดกุมนะครับและเด็ดขาดครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าการค้าการขายในช่วงนี้แม้การค้าการขายจะดีนะครับแต่ก็มีรายจ่ายเยอะนะครับเป็นช่วงเวลาที่ขายมาเท่าไหร่ก็มักจะต้องหมุนไปทำทุนนะครับหรือว่าหมุนไปเพื่อจัดการกับต้นทุนบางอย่างรายจ่ายบางอย่างเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ คนค้าขายไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรเพิ่มในช่วงนี้นะครับถ้ามีเงินเหลือนอกเหลือจากที่จะเอาไปต่อทุนแนะนำว่าให้เก็บออมนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหรืออาจจะเป็นลักษณะของที่ทำงานเก่าติดต่อมานะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องตัดสินใจให้ดีตัดสินใจให้รอบคอบส่วนใครที่ ทำงานอยู่ที่เดิมแล้วไม่ได้ตั้งใจจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลานะครับที่จะต้อง ทำงานอย่างรอบคอบจริงๆนะครับระวังช่วงนี้งานที่เข้ามาเยอะจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกับผู้คนที่เรานั้นต้องร่วมงานด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายเพราะฉะนั้น ตัดสินใจให้ดีตัดสินใจให้รอบคอบโดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารการสื่อสารกับผู้คนแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีครับคนเกิดวันพุธกลางวันครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินคนเกิดวันพุธกลางวันมีไพ่สิบคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเหน็ดเหนื่อยในเรื่องเงินนะครับแม้การเงินจะดียังพอที่จะหมุนเงินไปได้มีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่เป็นช่วงเวลาที่เป็นลักษณะของการเหน็ดเหนื่อยกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายของตัวคุณเองหรือค่าใช้จ่ายของคนรอบข้างที่คุณนั้นต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะถ้าใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำคนเดียวแล้วใช้ทั้งบ้านจะเป็นช่วงเวลา ที่ต้องบอกว่าเหนื่อยเป็นพิเศษนะครับไพ่หนึ่งคทาเนี่ยจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเงินที่ไปในทิศทางที่ดีครับเราจะพูดถึงการมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่นำพาการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องเงินมาให้การเงินถ้าผ่านช่วงปลายเดือนมิถุนาไปได้นะครับจะเห็นอะไรดีๆขึ้นในเรื่องเงินนะครับไพ่ Judgment จะพูดถึงการฟื้นตัวในเรื่องเงินครับไพ่ Judgment คือตัวแทนของการตายแล้วฟื้นในเรื่องเงินเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์การเงินหลังเดือนมิถุนาจะดีขึ้นเห็นความชัดเจนในเรื่องเงินเริ่มเก็บเงินได้เก็บเงินอยู่นะครับเรียกได้ว่าภาระทางการเงินก็ดูจะมีทางออกหรือว่าคุณนั้นจะสามารถหาทางคลี่คลายสถานการณ์การเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้นะครับบางคนจะถึงขั้นที่เรียกได้ว่าปลดหนี้ได้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ขยันหาแล้วต้องไม่ลืมขยันเก็บด้วยคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในเรื่องเงินเงินทองทองใครที่กำลังนะครับตั้งใจอยากจะมีบ้านนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้สมหวังสมใจหรือบางคนก็มีเกณฑ์จะได้ลาภลอยหรือว่าได้โอกาสดีๆทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเงินที่รอคอยเงินที่ตกเบิกนะครับก็จะมาถึงนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินต้องบอกว่า ในร้ายก็ยังมีดีเพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงโชคลาภคนเกิดวันพุธกลางวันมีไพ่ The Sun นะครับไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตใบนี้นะครับจะพูดถึงความโชคดีหรือการมีโชคลาภครั้งใหญ่ในชีวิตของคนเกิดวันพุธกลางวันครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงโชคจะมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้นะครับโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางวันไพ่สองถ้วยแนะนำให้คนรักคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือถ้าใครที่ไม่มีคนรักแนะนำให้เป็นกัลยาณมิตรที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นมิตรที่ดีกับเรานะครับเสี่ยงโชคให้ก็ได้เช่นกันไพ่ The Lover จะพูดถึงในเรื่องของตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับคนรักนะครับหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายจะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันได้ครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับคำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้แนะนำให้ทำบุญกับคนแปลกหน้าหรือว่าคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันได้ดีครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าภาพรวมดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นในระยะเวลาอันใกล้ในช่วง สิบหก มิถุนาจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ดูจะไม่มีอะไรให้กังวลใจนะครับไพ่หนึ่งถ้วยจะพูดถึงร่างกายที่เรียกได้ว่ามีความสุขมีความสบายใจมากขึ้นนะครับอะไรที่เคยกังวลหรือเคยไม่สบายใจก็ดูจะหาทางออกได้ส่วนในเรื่องของทางกายภาพต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ถ้าหากใครเจ็บป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์จะฟื้นตัวได้ดีนะครับไพ่สี่คทาจะพูดถึงช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ดูแล้วเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นสุขภาพดูจะแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับแต่ในระยะยาวให้ระวังเนื่องจากว่ามีไพ่ The Empress ครับไพ่ ใบนี้เป็นไพ่ที่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ก็จริงนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคอ้วนโรคไขมันในเลือดสูงไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลนะครับต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักนะครับว่าคนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักดูจะไม่สดใสครับมีไพ่ที่เป็นพลังงานด้านลบในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาอย่างไพ่ The Hangman หรือชายห้อยหัวครับที่พูดถึงการมีเรื่องอึดอัดใจมีสถานการณ์ที่ทำให้เรานั้นรู้สึกลำบากใจอึดอัดใจนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการโดนบังคับให้ทำนะครับในสิ่งที่ไม่ชอบหรือให้ยอมรับกับในสิ่งที่เรานั้นไม่อยากจะยอมรับนั่นเองนะครับไพ่ Temperance จะพูดถึงสถานการณ์สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันกับคู่รักในช่วงนี้ดูจะเปราะบางนะครับทะเลาะกันง่ายมีปัญหากันง่ายเป็นช่วงเวลาที่เข้าใจผิดกันด้วยเรื่องง่ายๆหรือว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับระวังในเรื่องของความสัมพันธ์จะมีปัญหาได้รักษาระยะห่างให้พอดีอย่าห่างไป อย่าใกล้เกินไปนะครับมีพื้นที่ว่างให้อิสระแก่กันและกันนะครับแล้วจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านไปได้นะครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ทะเลาะกันหนักๆจนถึงขั้นที่อาจจะต้องกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ครับไพ่เจ็ดเหรียญจะพูดถึงการที่อาจจะต้องหยุดทบทวนหยุดคิดหยุดตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์หรือปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็เป็นได้นะครับส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีนักนะครับคนที่ชอบ ก็ยังไม่เจอส่วนคนที่เจอนะครับก็ยังไม่ใช่เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนที่เราชอบก็รู้สึกว่าจะไม่มีดวงที่จะสมพงกันหรือว่าได้รักกันในขณะเดียวกันคนที่เขามาชอบเราเราก็รู้สึกว่ายังไม่ตรงใจตรงสเปคเรานั่นเองในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับอ้าวล่ะครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าก็มีทั้งเรื่องที่อาจจะ ทำให้เรานั้นรู้สึกเหนื่อยใจนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันมีโอกาสและมีเรื่องดีๆที่รอคอยเราอยู่ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าไปท้ออย่าไปยอมแพ้นะครับรับมือกับปัญหาด้วยสตินะครับใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการรับมือสถานการณ์แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ